สวัสดีค่ะใครเจอยายขอให้มีความสุขความเจริญนะคะยายลงสวนยายไม่ได้ก็ ยายไม่ได้กล้วยเอาไม่ได้เอาน้ำชามาหิ้วไม่ไหว <laughs> เดินตุ้งเล้งตุ้งเล้งมา มาปลูก งา แล้วก็มาดูต้นไม้ที่ปลูกเมื่อวานนี้มีมะพร้าวแล้วก็ส้มโอแล้วก็ผักติ้ว แล้วก็มะยงชิด แล้วก็ใบกระท่อมกัญชาอะไร <laughs> ปลูกอย่างละนิดละหน่อยฮะ อ่า ได้ปลูกอย่างละนิดละหน่อยอร่อยจังวันนี้ยายใส่น้ำผึ้งด้วยเพราะว่าน้องบอกว่าลำไส้ไม่ดีก็ให้ใส่น้ำผึ้งนะ <laughs> มีแต่คนว่ายายบ้า ยายเป็นบ้าหรือไงมานั่งกินอยู่ข้างล่างแหมไม่รู้จักของดี <laughs> มีความสุข นะ พวกพี่สาว พี่สาวพี่เขยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยายคนนี้บ้าเขาไม่ช่วยยายเลยนะ คือเขาเขาคงคิดว่ายายทำอะไรเขาคงไม่สำเร็จยายนี่โชคดีที่มีผู้ช่วย เขาคนรวยนะแต่เขาเห็นเราแล้วเขามาช่วยแต่พี่น้อง พี่น้องเขาไม่อยากให้เราทำเขาก็คือไม่มาช่วย หาว่าโง่ มีแล้วไม่จักนอน <laughs> นอนทำไมไม่ได้เป็นอัมพาตนะ เออมีขา มีอะไรก็เดินไปสิทำได้ว่ายายชอบปลูกนี่ยายเป็นโอกาสทองนะเนี่ย ที่ยังมีแรงว่าจับต้นไม้ลงได้เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลย เป็น คือเป็นพอดีตาตาเขาเสียฮะ ตอนตาเสียยายก็ต้องอยู่คนเดียวยายก็ต้องคุยกับต้นไม้ <laughs> เออไปคุย กับคนอื่นบางทีเขาก็คุยให้เราเสียใจ ถ้าเราพูดออกไปเราก็เสียใจกลับมาเราจะพูดทำไมใช่ไหม <laughs> นี่เล่าสู่กันฟังเนาะ <laughs> ยิงเลยๆ เขาไม่เข้าใจเราหรอก เขาก็คิดแต่ว่าเออ ทำไมมีแล้วไม่รู้จักอยู่ ทำไมจะโง่ด้วย <laughs> อะไรอะ <laughs> มองเราแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ <laughs> ทียายก็เครียดยายก็หลงพูดนะ คิดว่าทำไม่มีใครเข้าใจอ่ะ โชคดีที่มีน้องสาวอีกคนหนึ่งเขาเข้าใจ ยายก็แบ่งที่ข้างล่างให้เขางานครึ่ง เขาให้เขาปลูกทับทิมเพราะทับทิมเขาที่ยายไถไว้นะ ทับทิมเขามันเขามีที่บ้านอ่ะที่บ้านยายอ่ะ บ้านแม่นะ น้องสาวเนี่ยทับทิมจะลูกโตๆที่ยายเคยเอามาไหว้นะ เขาก็มีมีเบี้ยมีต้นเล็กๆมันเยอะ แล้วยายก็จะสั่งน้อยหนามาให้เขาให้เขาปลูก งานครึ่งก็ได้เยอะนะคะวันนี้ก็จะล้อม เอ่อซื้อซื้อของมาทำรั้วเหมือนกันทำให้เขาเหมือนกันนะคะเอ่อข้างล่าง ดูแลช่วยกันเขาเป็นครูที่เกษียณแล้วนะคะน้องสาวเขาไม่ได้แต่งงานไม่มีลูก เขาก็ว่าทำทำให้ลูกยายนั่นแหละ ทำให้ลูกให้หลานอะไร <laughs> ขอบคุณมากนะคะยายพูดเยอะค่ะขอบคุณค่ะด้วยให้เดินสุขภาพแข็งแรง